กับสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมสู่ขู่สุคนครับ อ่ามื้อนี้ก็มากินข้าวกับ สบายสบายสไตล์ทวีวุฒิครับพี่น้องมื้อนี้ได้ต้มมาม่าพี่น้องเอ้ยสามรส แซ่บๆใส่ไข่กับ เนื้อแดดเดียวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆใส่ผักบุ้งน้ำ อ่ะง่ายๆเหรอมื้อนี้ ต้มฮ้อนๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ยอายทวนๆ มาเด้อ กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย นั่นคืออ่ะ เนาะฮ้อนโพดพี่น้องเอ้ย มันสิปลาให้มันเย็นมันก็สิดูดน้ำกินเบิดก่อน ใส่น้ำแข็งบ่ อืม อืม โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม มีละ เมนูสิ้นเดือนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอิ่มคือเก่าแซ่บคือเก่า แต่ห้องจีใส่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แล้วขาดได้คือกันสุดยอด เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับเด้อ เนี่ยทุกกำลังแรงใจ เพื่อจะให้ทำคลิปต่อๆไปพี่น้องอยู่ได้กันย้อนพี่น้องนี่แหละครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย